หมากล้อมไปง่ายๆนะครับหมากล้อมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเล่นกันมานาน ประมาณ 3-4 พันปีนี่เป็นเรื่องการตลาดที่ไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่ใช่แต่ว่าหมากล้อมวิธีการเล่นจริงๆแล้วกติกามันง่ายมากแค่
หรือว่าจะเป็นเด็กๆในคิดเรียมนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้
3ข้อนะครับ สามารถเล่นหมากล้อมเป็นแล้วก็คือหมากล้อมหมากดำเริ่มเล่นก่อนทุกครั้งนะครับ เวลาวางเนี่ยหมากดำหรือว่าหมากขาวก็ตามนะครับเขาให้วางที่จุดตัด นะครับปกติ
ตอนนี้จะเป็นการสาธิตการเล่นหมากล้อมนะครับ
ตัดแบบนี้ ถ้าเป็นหมากรุกหมากฮอตเราส่วนมากก็จะวางที่ช่องก่อนใช่ไหมแต่ว่าของพวกเราเนี่ยมันมีเรื่องของลมหายใจเกิดขึ้นนะครับลมหายใจหมายถึงหมาก1เม็ดเนี่ยเมื่อเราวางไปแล้วมันจะมีชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
จะเป็นเกมสั้นๆ
คนคนนี้ที่เราวางไปเขาจะมีแขนสี่ข้างเห็นไหมครับ เส้นที่วิ่งออกมาจากตัวหมากเขา4 จุดนี่แหละนะครับแล้วเจอจุดตัดจุดแรกเราเรียกว่าลมหายใจถ้าเราปิดลมหายใจเขาทั้งหมด4ลมหายใจคนนี้ตายไหมครับ ตายนะถ้าตายแล้วหยิบออก วิธีง่ายๆหยิบออกนี่คือวิธีการกินกฎกติกาง่ายๆก็คือ เมื่อวางหมากจับกินเสร็จแล้วให้หยิบเม็ดออกนะครับเมื่อวางก็คือวางที่จุดตัด หมากดำวางก่อนทุกครั้งครั้งต่อไปให้หมากขาววางตามนะครับเล่นก็จะเยอะขึ้นแต่ถ้าเผื่อเราเริ่มเล่นเราจะเริ่มเล่นกระดาน 9x9 เล็กแบบนี้ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สามารถใช้เป็นกระดานหมากล้อมได้ 9x9 เป็นกระดานฝึกซ้อมนะครับก็จะจบเร็วมากขึ้น ยืมกระดานเล็กของโอเทโลนิดนึงนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับก็คือการล้อมพื้นที่เราสาธิตง่ายๆครับกฎของมันก็คือการล้อมพื้นที่ นับที่ไหนเอ่ย นับที่จุดตัดถูกต้องครับถ้าเรานับที่จุดตัดแสดงว่าเราเริ่มรู้แล้วครับ เรื่องการจับกินพอเกิดการต่อสู้ใช่ไหมครับหมากขาวเนี่ยต้องการกินดำมากหมากขาวก็จะปิดลมหายใจดำจนเหลือ1ลมหายใจ เมื่อปิดเสร็จแล้วเนี่ยค่อยจับกิน จับกินแล้วหยิบออกนะครับทุกครั้งเวลาเล่นจับกินแล้วหยิบออกแต่การเล่นจับกินยากมากครับเราลองดูครับ หมากขาวใช้หมาก4เม็ดจับกินดำ1เม็ดใช่ไหมครับเป็นเชลย นะครับแต่หมากดำเนี่ยใช้เม็ด4เม็ดในการเดินสร้างพื้นที่ คิดว่าใครมีพื้นที่มากกว่ากันครับ ดำนะครับเป้าหมายของมันคือเล่นเพื่อสร้างพื้นที่ส่วนมากการล้อมมันหมายถึงการล้อมพื้นที่ครับ ให้เราจำแค่นี้หมากล้อมไม่ใช่การล้อมจับกินคู่ต่อสู้นะแต่เป็นการล้อมพื้นที่เพื่อให้สามารถชนะได้